สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำน้ำพริกแกงเผ็ดนะคะ น้ำพริกแกงเผ็ดสูตรของเรานะคะ คือหอมอร่อยนะคะ แกงกับอะไรก็อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะ พริกแกงของเราคือใส่สมุนไพรเครื่องแกงหลายชนิดเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าเราใส่อะไรบ้าง ก็จะมีขิงแห้ง กระชาย หัวไพล ข่า ใบหัวเสือ ใบกระเสริม ต่อไปนะคะก็จะมีหัวหอม กระเทียม ตะไคร้ พริกแห้ง พริกสด ผิวมะกรูดค่ะ แล้วก็เครื่องแกงที่เป็นใบๆนะคะ ก็จะมีดอกผักชีฝรั่งนะคะ หรือดอกผักชีใบเลื่อยค่ะ มีผักชีไร่นะคะ แบบสดค่ะ แล้วก็ผักชีไร่แบบแห้งนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่ดอกยี่หร่าค่ะ และดอกกะเพรานะคะ แล้วก็จะมีใบหัวเสือนะคะ เราใส่ไม่เยอะนะคะ แล้วก็ใบกระเสริมก็ใส่ไม่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะฉุนเกินไปค่ะ แล้วเราก็จะใส่เกลือนะคะ มีกะปิค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะ พริกไทยไม่ใส่เยอะนะคะ แค่ 6-7 เม็ดค่ะ แล้วนำทุกอย่างไปซอยนะคะ ส่วนอัตราส่วนให้ดูด้านล่างคลิปเลยนะคะ พริกแห้งนะคะ ใครจะใช้แบบที่ซื้อตลาดอย่างเดียวเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้คือปนพริกแห้งที่ปลูกเองนะคะ ที่ว่านำไปตากแห้งเองนะคะ ขั้นตอนแรกค่ะ เราจะตำพริกแห้งก่อนนะคะ เพื่อที่จะง่ายต่อการตำค่ะ ถ้าตำทีเดียวเลยเนี่ย เดี๋ยวพริกแห้งจะไม่แหลกนะคะ จะตำพริกแห้งก่อน ส่วนผสมอื่นๆเราก็จะนำมาเค้ากันนะคะ กะปิเราจะยังไม่ใส่ค่ะ เราจะใส่ทีหลังเลยนะคะ เราจะเค้าเครื่องแกงทั้งหมดให้เข้ากันก่อนค่ะ ค่ะ เมื่อเค้าเครื่องแกงเข้ากันดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มตำกันเลยนะคะ ค่ะ เราจะตำพริกแห้งให้แหลกเลยนะคะ เพื่อที่จะได้เข้ากับเครื่องแกงอื่นๆได้ง่ายนะคะ ได้ดีนะคะ ค่ะ เมื่อพริกแห้งแหลกแล้วนะคะ เราก็จะใส่เครื่องแกงอื่นๆที่เราคลุกเคล้าลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เหมือนเครื่องแกงจะเยอะนะคะ แต่จริงๆตำออกมาเดี๋ยวมันแหลกมันก็จะได้1ครกพอดีเลยนะคะ ใส่ลงไปแล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มตำกันเลยนะคะ ก็ตำให้ทุกอย่างเข้ากันดีแหลกดีก่อนนะคะ ก็ถ้าใครร้อนก็ใส่ถุงมือป้องกันความร้อนจากพริกก็ได้นะคะ แต่อันนี้แม่เขาชินแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาตำเสร็จเดี๋ยวเขาก็จะล้างมือก็จะไม่ร้อนแล้วค่ะ ค่ะตำต่อไปเรื่อยๆนะคะ แหลกประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปนะคะ กะปิที่ใช้วันนี้ก็เป็นกะปิเค็มนะคะ ใส่กะปิลงไปเลยค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ตำให้ทุกอย่างเข้ากันดีอีกครั้งนะคะตำให้แหลกละเอียดเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้น้ำพริกแกงของเรานะคะ ก็แหลกละเอียดดีแล้วนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้คือแบบหอมน้ำพริกแกงมากๆเลยนะคะตำแหลกประมาณนี้ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็ตักใส่จานพร้อมที่จะนำไปทำเมนูต่างๆนะคะ คือจะบอกว่ามันหอมอร่อยมากๆเลยนะคะ เวลาเอาไปแกงนะคะ ไม่ต้องปรุงเยอะเลยค่ะ แล้วเวลาแกงก็คืออาจจะต้องไม่ต้องปรุงน้ำปลาเยอะเพราะว่ามันมีเกลือแล้วก็กะปิแล้วนะคะ เราต้องชิมก่อนแล้วค่อยเติมนะคะ ค่ะยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะคะ ที่รับชมนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปแกงทำกับข้าวก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ